นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์เวลา 21:51 น.ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่า เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินวันนี้ไปทำเนียบเอาความจริงไปพูดให้คนมีอำนาจที่ทำเนียบรัฐบาลฟัง ทั้งเรื่องเล็กไปยันเรื่องใหญ่บุหรี่ไฟฟ้าทั้งขายทั้งดูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองต่างชาติไม่รู้เห็นมีขายก็ซื้อดูดแต่เสือกโดนจับบอกว่าผิดกฎหมายหารู้ไม่กฎหมายไทยมันสีเทาจึงบอกรัฐบาลผ่านเลขานายกพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคได้ผลทันควัน ตั้งแต่วันนี้หากพบคนใช้บุหรี่ไฟฟ้าแค่ยึดไม่โดนปรับหรือดำเนินคดีส่วนระยะยาวต้องถามกระทรวงสาธารณสุขว่าหากบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายบุหรี่ธรรมดาไม่อันตรายหรือไม่ไล่ไปถึงพนันออนไลน์ตั้งแต่ไซส์ S ขนาดวงเงินหมุนเวียน 5,000 ล้านบาทต่อเดือนอย่างมาเก๊า888 ไซส์ M วงเงินหมุนเวียน 10,000 ล้านบาทต่อเดือนอย่างโจ๊กเวกัส168ไซส์ L วงเงินหมุนเวียน 20,000 ล้านบาทต่อเดือนอย่างซัวเป็นต่อหรือดี้ UFA ไซส์ XL วงเงินหมุนเวียน 30,000 ล้านบาทขึ้นไปอย่างตีน้อยร้อยล้านหรือเอ็ดดี้ที่ลูกน้องชื่อพีทกับเจียวลามไปเรื่องความยุติธรรมของอัยการที่มาจากการใช้ดุลพินิจที่ไม่ใช่มาจากส่วนตัวหลายครั้งหลายคราแต่ต้องใช้ดุลพินิจบนพื้นฐานของเหตุผลและกฎหมายที่ชี้แจงให้ประชาชนฟังขึ้น นายชูวิทย์ระบุต่อว่าอุทยานทับลานที่มีความต้องการจะลดขนาดลง 200,000 กว่าไร่และมีผู้ต่อสู้รวมทั้งมีข้อขัดแย้งว่าในพื้นที่นั้นมีทั้งรีสอร์ทและชาวบ้านดั้งเดิมจึงต้องแยกแยะหากใครอยู่ดั้งเดิมมาก่อนให้เขาอยู่ดูแลป่าไม้ได้ส่วนรีสอร์ทต้องรื้อแค่แบ่งคนจนกับคนรวยยังทำไม่ได้ก็อย่าไปเป็นข้าราชการเลย และสุดท้ายเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้มอย่ามาบอกว่าให้ผมเอาใบเสร็จมาผมว่าถึงขนาดนี้ต่อให้มีใบเสร็จก็ยังไม่ยอมรับเพียงพฤติกรรมมันมีกลิ่นเหม็นมัวหมองหลักการง่ายนิดเดียวคือใครเอาเงินรัฐบาลน้อยสุดแล้วคุณภาพได้มาตรฐานเจ้านั้นได้งานไปหากทำให้ชาติต้องจ่ายมากขึ้น 500% แล้วคุณภาพเท่าเดิมต่อให้เป็นเทวดามาก็ไม่เอาพูดกันแค่นี้ดีกว่ามีสาระมากกว่า ส่วนศาลปกครองสูงสุดยังไม่ได้ออกคำพิพากษาทำไมคนบ้านๆอย่างผมยังรู้ล่วงหน้าว่าใน 50 ตุลาการชนะด้วยคะแนน 27-23 3 ชนะกันแค่ 4 เสียงเกินครึ่งมาแค่ 2 เสียงทำเป็นเฉียดเนียนๆทั้งหลายทั้งมวลมาจากเรื่องหัวใจของการเคลียร์ผมในฐานะประชาชนไม่มีตำแหน่งแต่เอาข้อความของคนในสังคมไปสื่อสารให้รัฐบาลทราบเพียงแค่เสียงผมมันดังไปหน่อยเท่านั้นเองวันหนึ่งผมเชื่อของผมว่าเมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินไม่ใช่บรรดานักการเมืองปลิ้นปล้อนตระบัดสัตย์ไม่มีแบ่งแยกว่าจังหวัดไหนเป็นของบรรพบุรุษส่วนครอบครัวแต่เป็นบรรพบุรุษของคนไทยทุกคนย่อมมีสิทธิ์ไม่ต้องขุดถึงโคตรเอาขึ้นมาหาเสียงและไม่ใช่ของนายทุนที่จ่ายทุกพรรคเหมือนเล่นรูเล็ตโปรยทุกเบอร์เงินของคุณอาจซื้อนักการเมืองได้แต่ซื้อประชาชนบางคนไม่ได้และประชาชนอย่างผมนี่แหละที่จะเริ่มสั่งสอนให้รู้ฤทธิ์ในการเลือกตั้งที่จะมาถึงนี้ว่าใครเคยทำอะไรไว้ประชาชนต้องจดจำผมจะเป็นคนเตือนให้รู้สำนึก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ